เรามาดูในเรื่องของท่าทีของ Evergrande กันบ้างนะครับต้องยอมรับว่าใครๆก็ไปมองว่าตกลงแล้วเนี่ยทางด้านของผู้กำกับดูแลการเงินของจีนเองเช่น PBOC เขามองประเด็นของ Evergrande นี้อย่างไรกันบ้างและล่าสุดนะครับในที่ประชุมของ G30 นั้นทางด้าน PBOC ก็คือธนาคารประชาชนของจีนก็คือธนาคารกลางของจีนนี่แหละครับก็ออกมาบอกแบบนี้เชื่อว่านะครับมีความมั่นใจว่าวิกฤต Evergrande นั้นสามารถที่จะกำกับดูแลได้อย่างแน่นอนกันด้วยพูดแบบเสียงเข้มเลยนะฮะโดยทางด้านของอี้กังครับซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางจีนคือ PBOC นะครับออกมาแสดงความเชื่อมั่นแบบนี้นะครับว่าสามารถดูแลได้แน่นอนการประชุม G30 ในครั้งนี้เขาเป็นแบบออนไลน์ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกปัญหา Evergrande นั้นเป็นปัญหาที่ค่อนข้างน่ากังวลแต่ในภาพรวมจีนสามารถรับมือและจัดการได้แน่นอนขึงขังแบบนี้เลยนะครับความเห็นครั้งนี้แน่นอนครับท่ามกลางบรรยากาศที่นักลงทุนเองมีความกังวลเลยนะครับว่า Evergrande จะนำไปสู่เรื่องของการเกิดวิกฤตในภาคอสังหา ลุกลามบานปลายกลายเป็นวิกฤตการเงินซ้ำรอยวิกฤตในอดีตซึ่งเกิดมาแล้วในหลายประเทศหรือเปล่านะครับประธานธนาคารกลางของจีนก็คืออี้กังยอมรับบอกว่าปัญหานี้มีผลกระทบต่อเอกชนในระบบการเงินของประเทศนะครับราว100กว่าแห่งกันเลยซึ่งการดำเนินการจัดการทั้งหมดนั้นจะดูแลเฉพาะในแง่ของการดูแลเจ้าหนี้และผู้ถือหุ้นก็เป็นไปตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทีนี้รัฐบาลจีนจะดูแลกันบ้างต้องยอมรับ stakeholder หรือผู้มีส่วนได้เสียจากกรณีนี้มันมีหลายกลุ่มรัฐบาลจะให้ความสำคัญการปกป้องดูแลผู้บริโภคกับผู้ซื้อบ้านมาเป็นอันดับแรกมีความหมายว่าในมิติของนักลงทุนเองก็ดีบริษัทเองก็ดีเดี๋ยวกลัวเสียนิสัยนะฮะส่วนนั้นไปว่ากันอีกส่วนหนึ่งแต่รัฐบาลจีนเองจะดูแลคนที่เป็นผู้บริโภคกับคนซื้อบ้านขณะเดียวกันธนาคารกลางจีนก็คือ PBOC บอกการเติบโตของจีนปีนี้คงไม่หวือหวานะครับและก็น่าจะชะลอตัวลงมาในระดับกลางๆอันนี้ก็สอดคล้องกันกับรายงานของ Barclays นะครับก็เป็นนะครับธนาคารของอังกฤษที่ก็มาประเมินแบบนี้ความตึงเครียดจากกรณีของ Evergrande บวกกับความต้องการบริโภคสินค้าที่ชะลอตัวลงของจีนจะทำให้การเติบโตของจีนในไตรมาสที่3ของปีนี้เนี่ยชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเจนการเติบโตของปีนี้นะครับ เบื้องต้นได้มีการ คาดการณ์กันเอาไว้ที่ 8.2% แต่ถ้าเกิดว่าเลวร้ายที่สุดเลยจะลดลงไปค่อนข้างเยอะคือเหลือแค่ 6% ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าระหว่างตัวเลขนี้ 6% กับ 8.2% จีนจะไปจบปีเนี่ยในแง่การเติบโต GDP ปีนี้ 2021 นี้ไปอยู่ที่ไหนกันแน่ครับเฟิร์นครับ
ซึ่งธนาคารกลางจีนนะคะเมื่อเช้ามีโอกาสฟังบลูมเบิร์กเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่2 step แล้วค่ะที่เขาจะดูแลนะคะ1ก็คือจะไม่ให้ Evergrande ลุกลามจนกระทบภาคอสังหาริมทรัพย์จีนในภาพรวมนะคะกับ2ก็คือจะดูเรื่องของระบบการเงินนะคะที่ไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าเราคงต้องจับตาค่ะสิ่งที่เขาออกมาพูดในครั้งนี้ก็อาจจะเป็นการพยายาม cool down บรรยากาศนะคะเนื่องจากมีกระแสข่าวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะพี่วิทย์คือเรื่องของการขายสำนักงานใหญ่ในฮ่องกงจริงๆวิกฤตนี้จริงๆดูเหมือน kick off มาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะประมาณเดือนมีนาคมที่รัฐบาลจีนเนี่ยออกกฎระเบียบมากมายนะคะเป็น400ข้อเลยนะคะที่มาคุมภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นสัดส่วน DE ratio หนี้ต่อทุนที่ต้องไม่เกินกี่เท่านะคะหรือแม้แต่เรื่องของการที่กำหนดนะคะว่าให้สถาบันการเงินปล่อยกู้ให้คนเนี่ยมีอสังหาริมทรัพย์ได้มากน้อยแค่ไหนเป็นต้นนะคะแล้วก็ทำให้ Evergrande ตัดสินใจขายสำนักงานใหญ่ที่ฮ่องกงแต่ล่าสุดเองนะคะดูเหมือนว่าผู้ซื้อจะขอถอนตัวไปเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นก่อนที่แบงก์ชาติจีนจะออกมา cool down ตลาดนะคะถามว่าเกิดอะไรขึ้นแหล่งข่าว2คนนะคะจากสำนักข่าวรอยเตอร์สค่ะ ออกมารายงานนะคะว่าทางด้านของ UCU Property นะคะซึ่งเป็นของทางรัฐบาลจีนค่ะเดิมทีเขาแสดงความสนใจในการไปซื้อ Headquarter ของ Evergrande ที่ฮ่องกงนะคะแต่ล่าสุดนะคะได้ยกเลิกไปแล้วสำหรับข้อตกลงมูลค่า 1,700 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 57,000 ล้านบาทซึ่งแปลว่าอะไรแปลว่าถ้า Evergrande ขายได้จะมีเงินก้อนนี้มาเป็นสภาพคล่องจ่ายหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้นะคะพอขายไม่ได้ถูกยกเลิกข้อตกลงสภาพคล่องส่วนนี้ก็จะหายไปนะคะเพราะว่ายังคงไปอยู่ที่อสังหาริมทรัพย์ที่ Evergrande ยังเป็นเจ้าของต่อไปนะคะซึ่งถามว่าทำไมถึงประกาศยกเลิกนะคะในการซื้อสำนักงานใหญ่นี้ก็เพราะว่ากังวลเรื่องสถานะทางการเงินค่ะย้อนรอยกันสักหน่อยนะคะปฏิเสธไม่ได้ว่าความปราชัยหนึ่งเนี่ยที่เกิดขึ้นหรือว่าความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ Evergrande เนี่ยนะคะเขาไม่สามารถที่จะขายสินทรัพย์บางส่วนเพื่อนำเงินสดมาชำระหนี้กว่า 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้สำเร็จหลังจากก่อนหน้านี้ก็ผิดนัดชำระหนี้ไปแล้วประมาณ3รอบด้วยกันนะคะแล้วก็มีภาคอสังหาริมทรัพย์เจ้าอื่นที่ผิดนัดชำระหนี้หรือไม่ก็เลื่อนเวลาชำระหนี้ออกไปค่ะโดยถ้าไปดูดีลนั้นเกือบที่จะดีล done แล้วนะคะแต่ท้ายที่สุดก็ไม่ done สักทีนะคะเดือนสิงหาคมค่ะซึ่งเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ภายใต้รัฐบาลจีนเนี่ยนะคะที่ชื่อว่ายูซิลเนี่ยนะคะเขาตั้งอยู่ในเมืองกวางโจวเตรียมที่จะบรรลุข้อตกลงและในการซื้ออาคารใช้ได้ Evergrande Center 26 ชั้นนะคะในเขตหวันใจของฮ่องกงซึ่งถือว่าเป็นสำนักงานใหญ่ท้องถิ่นของ Evergrande ค่ะแต่แล้วมี2ประเด็นค่ะประเด็นแรกเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะว่ากังวลว่าหนี้ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขของ Evergrande จะสร้างความยุ่งยากในการทำธุรกรรมให้เสร็จสำเร็จได้ประเด็นที่2ก็คือรัฐบาลท้องถิ่นกวางโจวนี่แหละต้องการตรวจสอบสถานการณ์ทางการเงินโดยรวมของ Evergrande ก่อนนะคะถึงจะเข้าใจว่าการใช้เงินจากการขายสินทรัพย์จะนำไปทำอะไรบ้างก็เลยทำให้ดีลนี้ถูกยกเลิกไปในท้ายที่สุดนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะตอนนี้ Evergrande อยู่ในดีลขั้นสุดท้ายนะคะที่จะขายหุ้น 51% ในบริษัทในเครือนะคะ Evergrande Property Services นะคะให้กับ Hopson Development ค่ะซึ่งคาดว่าน่าจะได้เงินประมาณสัก 50,000 ล้านฮ่องกงซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าได้ก็จะเพิ่มสภาพคล่องให้กับ Evergrande นะคะ Evergrande เนี่ยเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ ทำธุรกิจตั้งแต่น้ำแร่นะคะ มีการผลิตน้ำแร่ด้วยนะคะ ไปจนสโมสรฟุตบอลเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งธุรกิจที่กระทบค่อนข้างมากกับกำลังคน แล้วก็มีประชากรถึงกว่า 1 ล้านรายนะคะ ที่จ่ายเงินซื้ออสังหาริมทรัพย์ไปแล้วแต่ยังไม่ได้ ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลจีนก็กำลังดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ